สวัสดีครับこんばんはお元気ですかสบายดีไหมครับ วันนี้มาไลฟ์วันที่สามนะครับ ติดต่อกันสามวันเลย ทุกคนอยู่ไหมครับ เพราะอะไรวันนี้มาไลฟ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางไกลไปต่างประเทศไม่ใช่ดิไปต่างจังหวัด ไปถึงอาโมริไงนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้จะมี เอ่องานลาจากจากเอ่อช้างฮานาโกะนะครับ น้องฮานาโกะ ซึ่งเป็นทูตเนาะ เอ่ออยู่กันมากับเรามา หกสิบเก้า ปี แล้วก็ ก็เลยมีโอกาสทีมงานก็จะไป อำลาฮานาโกะ เอ่อคุณยายฮานาโกะด้วยเนาะ เราจะได้ไลฟ์ให้ดูครับผม วันนี้สวัสดีครับผม โอ้ คุณต้น คุณต้นสวัสดีครับ คุณต้นก็เป็นคนหนึ่งที่เอ่อจะจัดงานเกี่ยวกับเรื่องฮานาโกะเนาะ พรุ่งนี้เจอกัน สิบเอ็ดโมงครับผม โอ้ ขอบคุณครับ หล่อเหมือนเดิม หล่อเนาะ จริงหรือเปล่า ไม่ อา อาจจะชมคนเดียวหรือเปล่าครับ <laughs> อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับนะครับ เอ่อ วันนี้คุณจีน่าเจี๊ยบ สวัสดีครับ โอ้ คุณต้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ สิบเอ็ดโมง ที่ เอ่อ สวนสัตว์อิโนงาชิระนะครับผม ใช่ใช่ใช่ วันนี้นี่เห็นไหม นี่เสื้อ เสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อที่อยากจะอวดเลย เสื้อหม้อห้อม ทำไมผมถึงใส่นะครับ จุดมุ่งหมายจุดประสงค์ก็คือ ให้คนญี่ปุ่นได้เห็นเสื้อแบบเนี้ยดีไซน์แบบไทยๆเนาะ แล้วก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้ เออซื้อที่ไหน นี่ Made in Thailand อยากได้โชว์ให้เขารู้จักประเทศไทย แล้วจะได้ซื้อเยอะๆไง ผมว่าอยากให้เป็นชุดแบบเนี้ยนะฮะ ก็จะได้อย่างน้อยก็เป็นการโฆษณาหรือให้คนได้รู้จัก เออเนี่ยดีไซน์ดีนะจาก ไทยแลนด์นะ ก็เลย เอ่ออยากใส่แล้ว ถามว่าผมใส่แบรนด์อะไรไหมไม่มีเลยฮะ สมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่าแบรนด์มันดีแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลย ถ้าเรามี เป็นตัวของเราเองเนอะ ดีด้วยซ้ำไปใส่ไม่เหมือนคนอื่น นะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีใครเหมือน ก็เลยใส่นี่วันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องนะครับ เอ่อกฎ แรงดึงดูดนะฮะ แรงดึงดูดบางครั้งเนี่ยนะฮะ ดูดได้ บางทีก็ดูดไม่ได้ นะครับ โอ้วันนี้ขอบคุณครับ วันนี้ขอบคุณครับ แล้วทุกคนไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วครับผม อ๋อ โอเคครับ ก็มาคุยกันนะ เรามาคุยถึงเรื่อง เอ่อ แรงดึงดูดเนาะ ที่เขาบอกกันว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ย มันมีจริงหรือเปล่า แล้วมันดูดยังไง อยากรู้จริงๆไหมว่ามันดูดยังไง เพราะว่าถ้าใช้ศาสตร์นี้จริงๆเนี่ย ใช้ได้คนที่ใช้ได้เป็นนะ จะ เป็นประโยชน์อย่างมากเลย และใครที่ใช้ได้ถูกวิธี และใครที่ใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ยนะฮะ จะเป็นโทษเลยอ่ะ อยากรู้ไหม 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 อยากรู้ยกมือขึ้น บอก เขาก็ได้ เมื่อวานนี้ขอโทษครับ เพราะว่านี้เราคุยกันแบบสั้นๆเนอะ เพราะว่าต้องรีบตื่นไปถ่าย น้องคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบแปด อายุ ยี่สิบแปด เธอมีรายได้ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านเยน เธอทำยังไงนี่เดี๋ยว ตอนนี้ห้ามบอกก่อน เดี๋ยวบอกก่อน แล้วเดี๋ยวดูในรายการแล้วไม่สนุกเนอะ ครับ โอ้ ขอบคุณครับ อ๋อ นี่มันเวลามัน เวลามันผ่านไป เวลามันช้าไปหน่อยเนอะ อยากช้าไปหน่อย เพราะว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้นี่จะ โอ้จะ นี่ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงภาษาไทยอะไรนะ หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้ว ที่เมืองไทย ห้าทุ่มแล้ว อ่ะ มาคุยกัน กลับมาคุยกันใหม่ ตอนนี้เราออกนอกลู่นอกทางแล้ว ก็นะฮะ เอ่อ กฎของแรงดึงดูดเนี่ยนะครับ ลองคิดดูครับว่าที่เขาบอกกันว่านะ เราดูดเนี่ย เราคิดถึงเงิน เงินจะลอยมา คิดถึงแฟน แฟนจะลอยมา คิดถึงอะไรจะลอยมา บางทีทำไมไม่เห็นลอยเลยอ่ะ บางทีก็ลอย บางทีก็ไม่ลอยอ่ะ มันเกิดจากยังไง มันต่างกันยังไง อ๋อ ที่เมืองไทยนะนี่ สิบเอ็ด เอ่อ สามทุ่มห้าสิบเนอะ ครับ ใช่ใช่ใช่ วันนี้เช้าปกติต้องขอโทษนะครับ คุณปาล์ม ครับผม อ่ะ มาคุยกัน เออ เรามาคุยนะครับว่าถ้าเราดึงดูดจริงๆ เราคิดจริงๆเนี่ยมันจึงดึงดูดได้จริงๆครับ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่าง เอ่อ วิธีการนะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างครับ คือ โอเค เอ่อ บางคนนะฮะ อย่างผมเนี่ย เราคิดถึงไม้แคะหูเนี่ยฮะ เราอยากจะซื้อไม้แคะหูอ่ะ เราวันหนึ่งแล้วก็ไปซื้อไม้แคะหูในห้าง พอซื้อไม้แคะหูในห้างเนี่ย ขากลับ เออ ทำไมไม้แคะหูมาอยู่ที่ เอ่อ ที่เซเว่นก็มี แถวบ้านก็มี ทำไมมีออกมาเพียบเลย ก็เพราะว่าเราดึงดูดไง สมองมันมี ทรงพลังนะฮะ ทรงพลังให้เราเห็นในหนึ่งวินาทีเนี่ยฮะ จะมีข้อมูลอยู่ประมาณ สองล้านบิต เขาบอกนี้ฮะ สองล้านบิตเนี่ยนะฮะ ในหนึ่งวินาทีเนี่ยนะฮะ เรามีข้อมูล เราเห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลย เห็นเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าเราไม่ซูมอินไปเรื่องนั้นก็จะไม่เห็นไงฮะ ดังนั้นตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องแรงดึงดูดด้วย อ่ะ เรามาคุยถึงเรื่องนาฬิกา สมมุติว่าคุณตอนนี้ เอ่อ ทุกท่านนะ ผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะฮะ เอ่อ สนใจเรื่องนาฬิกาหรือซื้อรถหรืออะไรไหมครับ ตอนนี้ เอ่อ เราสนใจในรถหรือนาฬิกาหรืออะไรไหมครับ สมมุติคนที่สนใจในเรื่อง เอ่อ มืออะไร อะไรเอ่ย นาฬิกา ถ้าเราสนใจเรื่องนาฬิกาเนี่ย พอเราซื้อเสร็จ เอ้า ทำไมเพื่อนคนนี้ก็มี คนนั้นก็มี ทำไมคนนั้นก็มี กฎของแรงดึงดูดมันลอยออกมา นะครับ แล้วถ้าเราคิดถึงรถ ใช่ไหม เรามีรถโตโยต้าคันหนึ่งเงี้ย เราซื้อโตโยต้า เอ้า ทำไมคนนี้ก็มีอ่ะ คนนี้ก็มี สีนี้ก็มี คนนั้นก็มี เพราะว่าเราไม่เคยสนใจตรงนั้นมาก่อนเลย ดังนั้นถ้าเราสนใจจริงๆนะครับ เรายกตัวอย่าง สนใจที่จะมีแฟนคนญี่ปุ่น อ่า ยกตัวอย่าง ผมไม่รู้ว่าจะยกตัวอย่างไงครับ ก็คือ ถ้าเราสนใจว่าจะมีแฟนคนญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย เราจะเจอคนญี่ปุ่น เพราะว่าจิตใต้สำนึกมันสนใจจริง ต้อง ต้องสนใจจริงๆ ต้องคิดจริงๆนะ จะออกมาจริงๆ เพราะว่า ตรงเนี้ยนะฮะเมื่อเราสนใจแล้วเนี่ยเราจะไปทัก เมื่อวันดีคืนดีเราอยู่ใน บี ที เอส หรืออยู่ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเล่น Facebook หรือเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจิตใต้สำนึกมันพาให้เราไปหาคนนั้นแล้วเราจะดึงคนนั้นเข้ามาก็คือมันก็คือจริงๆแล้วมันพาให้เราไปหาคนนั้นนั่นแหละ ทำให้เราเนี่ยไปทักคนคนนั้นสมมุติว่าเราสนใจคนญี่ปุ่นอยากจะมีแฟนคนญี่ปุ่นเราก็จะไปทักเขาโดยเราไม่รู้ตัวไง หรือไม่เราก็จะไป เจอหนังสือหรือไปเจอ Facebook ที่เราไม่รู้ตัวเราก็จะเจอตรงนั้นเองนั่นคือ หนึ่งอย่างในการที่เราจะหาจิตใต้สำนึก ดึงดูดให้สิ่งสิ่งนั้นเข้ามานะครับ อ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างผมเองก็ได้ <coughs> ทำไมผมทำรายการทีวีนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับก็คิดว่า เอออยากทำรายการทีวีอยากทำรายการทีวีลองคิดดูนะครับว่าถ้าเป็นคนธรรมดานะทำรายการทีวีเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยจากคนที่ไม่รู้เรื่องไอ้คนต่างชาติฟูจิคนเนี้ยนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ เราเนี่ยอยู่ๆเนี่ยนะฮะ เคยติดต่อไปที่ช่องห้าช่องสามเจ็ดเก้านะครับโทรติดต่อไปว่าผมอ่ะ อยากทำที่รายการทีวีนะครับโทรโทรติดต่อไปเป็นยังไง ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าส่ง proposal มาหรือไม่ก็ส่งรายการมาทำรายการตัวอย่างมาโอ้ลองไปดูดิฮะทำรายการตัวอย่างมาเป็นยังไง ไปทำมาที่ญี่ปุ่นไปถ่ายมาเราไม่มีโปรดิวเซอร์ เราไม่มีช่างภาพที่เก่งๆเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ จะเราจะหามาได้ยังไง แต่นี่ครับคือจิตใต้สำนึกแรงดึงดูดมันมาทำให้เราเจอเอง นะฮะ ลองคิดดูแค่ว่าผมอยู่ๆเราจะ ทำ proposal หรือทำรายการหรือจะถ่ายทำหาช่างภาพดีๆเนี่ยมันทำไม่ได้เราไม่รู้จะทำยังไงคิดไม่ออกแล้วก็จะตันไงแต่ถ้ามีแรงดึงดูดดีจริงๆนะฮะ มันจะทำให้เราก้าวไปเจอเอง วันดีคืนดีพอดีผมสนใจเล่น มายากลไงพอเล่นมายากลเสร็จนะฮะ เออก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาทำอะไรเอ่อเล่นมายากลในทีวี เราก็เลยมีแรงดึงดูดที่นะฮะคนที่เขาทำรายการทีวีคนนี้ เขาก็จะ ดึงดูดให้เราเออเขาอยากไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่น เรารู้จักเขาโดยบังเอิญแต่จริงๆมันไม่บังเอิญไงฮะ มาถ่ายทำที่ญี่ปุ่น ก็ทำให้คนที่เล่นมายากลคนนี้นะฮะ เขาไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นผมก็พาเขาไปเที่ยวกลายเป็นสนิทกันพอสนิทกันแล้วมาทำรายการอันนี้กันไหมก็ทำให้เกิด รายการมันเกิดขึ้นมาได้ ดังนั้นครับ ถ้าเราคิดว่าแรงดึงดูดเนี่ยนะฮะมันมีจริงเนี่ยแล้วเราลงมือทำเนี่ยมันจะไปได้ดีจริงนะครับเอา เราวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องแรงดึงดูดที่ ดีแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราต้อง ระวังหน่อยนะฮะระวังหน่อยก็คือ แรงดึงดูดที่ไม่ดีจะทำให้เราเฟลจะทำให้เราตกแล้วทำให้เราเป๋ไปเลย นะเป๋ยังไงลองยกตัวอย่างครับ แรงดึงดูดแบบไหนที่ทำให้เราเป๋นะครับอย่างเช่นใครกลัวผีบ้างใครกลัวผีบ้าง นะฮะ คนที่กลัวผีคือคนที่ดูหนังผีเยอะ คนที่ดูเรื่องหนังสือเยอะ หรืออาจจะเป็นเรื่องอาชญากรรม เห็นอะไรเยอะๆ เราสมองเราจะสิ่งจะซูมไปดูสิ่งนั้น ซูมไปดูสิ่งนั้นทำให้เกิดแรงดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามานะฮะ ถ้าเราเห็นเรื่องเรื่องอันตรายมากๆ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องรถชนกัน หรือนักเลงตีกัน หรืออะไรก็จะเห็นตรงนั้นอยู่บ่อยๆนะครับ อย่าไปดูตรงนั้นเลย เรื่องข่าวก็เหมือนกัน ข่าวที่ไม่ดีนะฮะ ที่เห็นบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย คนเราเนี่ยนะ มันมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่อย่าง คือพวกโกรธ หัวเราะ ยิ้มเศร้า อะไรเงี้ยเยอะๆเนี่ยนะฮะ จะทำให้เราเนี่ยนะฮะ ไปซูมอิน ไปโฟกัสในเรื่องนั้น เมื่อเราโฟกัสแล้วเนี่ย จิตใต้สำนึกเราเนี่ยจะไปดึงไปดูในสิ่งที่ ไอ้ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยเป๋ไปนะครับ แทนที่เราจะได้ผลลัพธ์ อย่าลืมนะว่าสิ่งที่ดีกับไม่ดีเราดูยังไงนะฮะ ดูจากผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์เราต้องการอะไร เราต้องการแฟนดีๆ ต้องการ เอ่อ รายได้ที่ดีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราไปซูม สมมุติเราไปซูมเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ละครก็ได้นะฮะ สมมุติว่าละครเนี่ยเราไปดูละครเรื่องตีกันเนี่ย จิตใต้สำนึกก็จะไปดึงถึงเรื่องการตี แล้วก็จะเห็นแต่เรื่องการตี จะมีการทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้ว เอ่อ ละครเนี่ยสมมติไปแย่งแฟนเขาอย่างเงี้ย มาแย่งแฟนมัน แล้วก็เหมือนกับว่าเราไม่ต้องไป เอ่อ ไปต้อง ไม่ต้องไปทำอะไรมาก เดี๋ยวอยู่เฉยๆก็มีคนมาหา อันนี้ไม่ใช่เลยครับ เราถ้าเรามีจิตใต้สำนึกดีๆนะฮะ เราจะเจอสิ่งที่มันดีๆครับ ดังนั้นเราต้องซูมอินนะฮะ ในสิ่งที่ดีๆ อย่าไปเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ทะเลาะ อีกอันนึงสำคัญนะฮะ อีกอันนึงสำคัญมาก ถ้าเราเห็น เอ่อ สมมุติว่ารถชนกันแล้วเราเห็นคนสมมุติเลยนะ สมมุติ เอ่อ อาจจะพูดเว่อร์ๆไปนะ เห็นคนเห็นศพอะไรเงี้ย เห็นคนที่นอนไม่สบายอยู่นะ แล้วให้เด็กเนี่ยไปมุงดูเนี่ย เด็กคนนั้นจะมีพลังในการดูสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็จะคิดในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะฮะ กฎของแรงดึงดูดตรงนั้นน่ะจะทำให้เราไปดูในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ถ้าเราดึงดูดในสิ่งที่ดี มันก็จะเจออย่างเช่นวันนี้นะฮะ วันนี้ผมคิดว่า เออเราจะเจอคนที่สำเร็จ เจอคนที่ดีเนี่ย แล้วเราก็จะได้เจอไง จะได้เจออย่างเช่นวันนี้นะฮะ อยู่วันนี้ ผมอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆมาให้คุณผู้ชม เราก็เลยคิดว่านะฮะ คิดว่าต้องขอถ่ายน้องผู้หญิงคนนี้ที่อายุ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นโมเดลที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ อายุ ยี่สิบแปด มีรายได้ ตอนแรกผมนึกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ สามพัน ล้านนะฮะ ซึ่งเธอทำอาชีพอะไรนะฮะ เป็นอาชีพที่มีประโยชน์มากเลย หลายคนคิดว่าคนที่รวยเนี่ยนะฮะ จะเป็นการไปขโมยคนอื่นเขา ไปแย่งคนอื่นเขา จริงๆไม่ใช่ครับ ธุรกิจต่างๆ หรือการทำในสิ่งต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นเนี่ยย่อมกลับมาหาเราครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ นั่นเองครับ นี่ก็เป็น กฎของแรงดึงดูดอีกอย่างหนึ่งครับ โอเคครับ โอ้วันนี้คุณวรากรช่างภาพของเราเข้ามาเข้ามาดูด้วย ยังไม่นอนเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รีบถ่ายฮานาโกะนะ วันนี้เราอยู่กันคนละโรงแรมครับ เดี๋ยวแต่พรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปทางทิศเหนือเอาโมริเอ่อเอาโอโมริกันนะ เราต้องรีบนอนกันแล้วเนาะ ครับผม แล้วเจอกันครับ แต่ค่อยๆเราจะมาคุยกันเรื่องดีๆเนี่ยเพื่อที่จะได้มาเอาพลังที่เราอยู่ในตัวเราเนี่ยออกมาพัฒนาศักยภาพของเรา เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะ ไม่ใช่อย่าคิดว่าตัวเราเองเป็นแมวนะ ตัวเราเองเนี่ยคือสิงโตครับ เป็นสิงโตแต่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นแมวไง เราก็เลยทำงานลงมือทำแบบแมวนะฮะ เราต้องคิดว่าเราเป็นสิงโต เราจะทำตัวเหมือนสิงโตครับ โอเคนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะฮะ เรื่องกฎของแรงดึงดูดหรืออะไรต่างๆเนี่ย เรามาใช้ให้มันเต็มที่ เรารู้อยู่แล้วว่าแรงดึงดูดมันเป็นยังไง แต่ว่าบางทีเราใช้ได้ไม่เต็มที่ไงนะครับ ถ้าเรามาใช้เต็มที่เนี่ย ก็เหมือนฟูจิครับว่าทำรายการทีวีได้โดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะไม่มี connection ไม่มีอะไรเลย ถ้าเราดึงดูดเราจะเจอคำตอบ นั่นเองครับ โอเค แล้วเจอกันครับ มาตาเน่เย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 ่บ๊ายบาย